ในบทเรียนนี้นะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของสีนะครับ สีเนี่ย เอ่อ เรียกว่าเป็นการรับรู้แบบหนึ่งเลยนะครับ ก็คือลักษณะของ เป็นแสงสว่างที่เกิดขึ้นกับตานะครับ เห็นเป็นสี ขาวดำแดงฟ้าเขียวเหลืองพวกนี้นะครับ โดยที่การรับรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยกระตุ้น ลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือเป็นแสงนะครับหรือสเปกตรัมเนี่ย ผ่านการ ดูดกลืนการเลือกส่องผ่านหรือการสะท้อนนะครับลงวัตถุต่างๆทำให้เราเกิดการรับรู้ สีเกิดขึ้นนะครับ งั้นสีเนี่ยโดยความหมายก็คือแสงสว่างปรากฏแก่ตานะครับทำให้เราไปเห็นเป็นสีต่างๆนะครับ ซึ่ง เป็นลักษณะของการสื่อที่สามารถจะกระตุ้นหรือเร้าอารมณ์ความรู้สึก นะครับทำให้ มีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปจากการใช้สี ดังนั้นเนี่ยการใช้ สีเนี่ย จึงเป็นเรื่องจิตวิทยาที่ เป็นสื่อเร้านะครับที่เราจะเอามาใช้ประโยชน์ในงานโฆษณาได้นะครับ ทีนี้ สีที่มีอิทธิพลในการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะเนี่ย เราก็จะมาดูว่า ออ พอเราเข้าใจแล้วว่าสีเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับในเรื่องของการออกแบบนะครับเรามาดูว่าแล้ว ในสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยที่เขาใช้เลือกใช้สีเนี่ยในแบรนด์เนี่ย เขากำหนดสีและบุคลิกของแบรนด์เนี่ยอย่างไรนะครับโดยยกตัวอย่างจากการใช้โลโก้ที่ ใช้เพื่อการสื่อสารโดยตรงทางการตลาดนะครับทำให้ เห็นถึง ภาพลักษณ์ของสินค้าและบริการของเขานะครับยกตัวอย่าง อันแรกนะครับก็คือสีน้ำเงินนะครับอันนี้ก็เป็นโลโก้บริษัทชั้นนำใช่ไหมครับ สีน้ำเงินเนี่ย ก็คือจะให้ความรู้สึกในความน่าเชื่อถือ ความวางใจนะครับรับได้ง่ายนะครับความปลอดภัยหรือมีเอกลักษณ์ ที่ใช้กันใน บริษัทขนาดใหญ่เลยนะครับก็คือ Facebook Intel Ford พวกนี้นะครับหรือแบบของไทยๆก็จะเป็น ธนาคารกรุงไทยอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นสี น้ำเงินเหมือนกันนะครับหรือบริษัท ซัมซุงนะครับ ต่อมานะครับแสง หรือว่าสีสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยให้ความรู้สึกเร่าร้อนรุนแรงอันตรายตื่นเต้นหรือกระตุ้นนะครับเช่นในร้านอาหารเนี่ยมักจะใช้สีที่กระตุ้นความรู้สึกทำให้อยากจับจ่ายอยากซื้ออยากกินนะครับเช่นพวก สีแดงนะครับ พวกนี้เราก็จะเห็น ตามโฆษณา ของบริษัทขนาดใหญ่เลยเช่น เค เอฟ ซี YouTube Coca-Cola Canon Netflix พวกนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นลักษณะของ ตราสัญลักษณ์ที่เป็นสีแดงนะครับ ต่อมานะครับก็คือ สีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่ก็คือสีแห่งความสดใสร่าเริงมีพลังเบิกบานนะครับมองโลกในแง่ดีนะครับเราก็จะเห็น ใช้กันเยอะมากนะครับหรือแม้กระทั่งภาพลักษณ์ของบริษัทที่เราอาจจะมองว่าต้องเป็นสีแดงนะครับอย่างเช่นบริษัท รถยนต์ Ferrari เนี่ยในโลโก้ของเขาเนี่ยจริงๆก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ม้าสีดำใน อาร์มสีเหลืองใช่ไหมครับแต่ว่าตัวรถที่สื่อสารทางการตลาดเนี่ยเป็นสีแดง นะครับงั้นบางทีเราก็ใช้สีหลายสีในการที่จะสื่อความหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับบริษัท Nikon บริษัท แมคโดนัลล์ เชฟโรเลตนะครับบานาน่าไอทีอันนี้ก็เป็นลักษณะของสีเหลืองนะครับ ต่อมานะครับเป็นกลุ่มของสีคลาสสิกนะครับก็คือให้ความรู้สึกหนักแน่น นะครับโดดเด่นลึกลับนะครับ โดย เราจะจะจะเห็นว่าในกลุ่มนี้ก็จะมีลักษณะของสีดำสีขาวสีเทานะครับ ทำให้ดูเรียบหรูโดดเด่นนะครับแต่ว่ามีภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ย ที่ ดูแล้ว เข้มแข็งนะครับหรือว่าดู ลึกลับนะครับดูน่าค้นหานะครับเช่น ตราสัญลักษณ์ของ Adidas นะครับ Chanel Honda Apple นะครับหรือว่าแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ street brand นะครับก็เป็นพวก Off-White นะครับพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ สีคลาสสิกนะครับ นะนอกจากนี้ในลักษณะของสีเนี่ยก็ทำให้บ่งบอกถึง ลักษณะของผลิตภัณฑ์โดยตรงด้วยอย่างเช่นเราเห็นรูปร่างรูปทรงของ กระปุกหรือเป็นลักษณะของหลอดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางพวกนี้ แล้วเป็น ข้างหน้าเนี่ยเป็นใช้สีขาวเนี่ยเราก็รู้เลยว่าเป็นพวกตระกูลที่ ทาแล้วขาวใช่ไหมครับทาแล้วสว่างใสอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะของ กลุ่มที่เราเอามาใช้หรือถ้าเป็นลักษณะสีดำใช่ไหมครับของผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็คือมีความลึกลับนะครับหรือว่ามีเสน่ห์ อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นกลุ่ม สีดำใช่ไหมครับ หรือถ้าเป็นลักษณะของสีแดงใช่ไหมครับก็จะเป็นบ่งบอกถึงความ เร่าร้อนรุนแรงนะครับ ที่มีลักษณะของการดึงดูดนะครับ หรือถ้าเป็นลักษณะของการใช้ สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับก็คือลักษณะของความนุ่มนวล นะครับชุ่มชื้นนะครับพวกนี้ก็มี ลักษณะของสีที่บ่งบอกโดยตรงต่อผลิตภัณฑ์นะครับทีนี้เราลองมาดูต่อว่าถ้าเกิดเราออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเรา อาจจะไม่ได้แม่นเรื่องกงล้อสีหรือสีของแสงอะไรมากมายแล้วเราจะมีตัวเลือกยังไงนะครับตัวช่วยนะครับ ก็คือ เว็บไซต์นะครับ Cooler นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ เว็บไซต์ที่เข้ามาช่วยในการ จัดคู่สีหรือเทียบเคียงคู่สีนะครับซึ่งหน้าตาของเว็บ Color ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยง่ายนะครับเพราะว่าเขาเป็นเทมเพลตแล้วก็เรียงเฉดสีที่ได้รับความนิยมมา เราก็ดูภาพลักษณ์ของสินค้าของเราเนี่ยที่เราจะทำโฆษณาเนี่ย ว่ามันเทียบเคียงกับเฉดสีไหนได้แล้ว ถ้าเราต้องการดูสีว่ามันเข้ากันไหม มันเรียงสียังไงนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ หรือแม่นยำในเรื่องเฉดสีและเราก็มาดูจากเว็บไซต์ตัวนี้ก็ได้นะครับที่บทเรียนนี้แนะนำนะครับ